กับสวัสดีคุณลูกค้าแบรนด์ SMARTHOME ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับผมช่างอ้วนชวนรู้ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยครับผมจะมาแนะนำฟังก์ชันขั้นตอนและวิธีการใช้งานของตัวสินค้าให้กับทางคุณลูกค้าได้ทราบครับและสินค้าในวันนี้ที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือเตารีดไอน้ำถนอมผ้ารุ่น เอส เอ็ม จี เอส หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าฟังก์ชันขั้นตอนและวิธีการใช้งานรวมไปถึงขั้นตอนในการประกอบตัวสินค้าทำอย่างไรกันบ้างให้ถูกต้องมารับชมกันครับ คุณลูกค้าครับและนี่ก็คืออุปกรณ์เสริมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ขั้นตอนในการประกอบทำอย่างไรกันบ้างครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมอยากจะบอกคุณลูกค้านั่นคือแทงน้ำแทงน้ำตัวนี้เวลาคุณลูกค้าจะใช้งานก็เปิดฝาด้านนี้ครับ เติมน้ำลงไปในนี้ครับผมเติมจนเต็ม หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะครับ เมื่อเต็ม เมื่อเติมเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บคุณลูกค้าทำการใส่นี้ ครับ คุณลูกค้าครับผมบอกนิดนึงครับเมื่อเวลาคุณลูกค้าจะต้องการที่จะถ่ายเทน้ำออกหรือน้ำทิ้งเนี่ยคุณลูกค้าสามารถที่จะกด นี่นี่คือตัวปล่อยท่อน้ำออกนะครับด้านล่างนี้ครับลูกค้าหมุนออกมานะครับผมน้ำก็จะออกมาทางด้านนี้แล้วนะครับแล้วก็ทำการปิดไว้เหมือนเดิม ครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับเราก็สามารถที่จะยืดระยะของท่อได้ครับคุณลูกค้าอืมเมื่อยืดขึ้นไปปุ๊บเราทำการล็อก ตัวล็อกนี่ครับผม ท่อที่สองยืดขึ้นไปปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ล็อกนี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวท่อต่อตัวนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับผมนี่ครับนี่คือเป็นตัวท่อส่งไอน้ำนะครับผมท่อส่งไอน้ำทำหน้าที่ในการส่งไอน้ำนะครับ วิธีการประกอบเราก็ทำการตรงหัวนี้เข้าไปที่จุดต่อของท่อพ่นนะครับ การขันให้เรียบร้อยปึ๊บ ครับ อ่า เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปคุณลูกค้าครับนะครับนี่คือไม้แขวนนะครับผม ลูกค้านำไม้แขวนนี่เลย มาใส่ตรงนี้ครับ อ่าครับนี่ก็จะเป็นทรงเรียบร้อยขึ้นมาแล้วแต่คุณลูกค้าก็นำหัวรีดผ้าตัวนี้ วางกบตรงนี้ นี่ครับ ก็เสร็จสรรพเป็นทรงของมันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้า ครับคุณลูกค้าครับและนี่ก็เป็นโฉมหน้าของเตารีดไอน้ำถนอมผ้ารุ่น SM-GS หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมกำลังไฟของเครื่องตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับปริมาณความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะครับผมมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการใช้งานใช้อย่างไรกันบ้างอันดับแรกเลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับนี่คือถังใส่น้ำคุณลูกค้าทำการนำแท้งบรรจุน้ำเนี่ยนะครับผมไปใส่น้ำมีความจุได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรหลังจากที่ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณลูกค้ามาวางไว้ตรงนี้ครับนั่นแหละขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวคุณลูกค้าก็ทำการเปลี่ยนเปิดสวิตช์นะครับตรงนี้ และตัวเครื่องนะครับมีระบบความปลอดภัยตัดไฟอัตโนมัติด้วยเทอร์โมฟิวส์นะครับลูกค้าเห็นนี่ไหมครับอันนี้คือหัวพ่นน้ำนะครับ โดยสำหรับที่เวลารีดผ้าแต่ถ้าเราต้องการที่จะจับจีบนี่เลยครับผมเรามีอุปกรณ์จับจีบครับวิธีการใส่เลยไม่ยากครับคุณลูกค้าหันด้านนี้ปุ๊บทำการใส่เข้าไปเลยครับปุ๊บนั่นแหละครับแล้วก็ทำการเวลารีดแล้วจับจีบ ลักษณะแบบนี้ครับผมรีดจนกว่าจะได้จีบและเรียบและเรียบดีนะครับอ่าครับเวลาถอดออกครับก็ง่ายๆครับผมคุณลูกค้า นี่ครับผม อุปกรณ์ต่อไปนะครับผม ตัวแปรงที่ทำหน้าที่ในการทำความสะอาดครับผม ตัวนี้เวลาการใส่ของนะครับต่อง่ายๆ อืมนะครับผมอันนี้มีหน้าที่อะไรครับผมในกรณีที่บางทีที่เราเห็นว่ามีพวกฝุ่นหรือว่าขนอะไรที่มาจับตามเสื้อผ้าเราสามารถที่จะทำการที่เอาแปรงแปรงขนนี้ไปทำการลูบนะครับผมและจะทำให้พวกฝุ่นพวกละอองอะไรที่ติดเนี่ยออกไปนะครับนี่ก็คือถุงมือที่สำหรับใส่กันความร้อนเวลาที่เราขณะรีดผ้าไปอยู่เนี่ยมันเกิดความร้อนใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ถุงมือกันไว้ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับผมถุงผ้ากันความร้อนครับตัวนี้ทำหน้าที่ เวลาที่เราจะรีดผ้าเนี่ยนะครับผมจะมีผ้าบางอย่างที่ไม่ทนกับความร้อนที่ต้องใช้ความร้อนน้อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไม่ให้ผ้าเสียหายเราก็คลุมตัวนี้ไปนะครับ ครับคุณลูกค้าครับและนั่นก็เป็นฟังก์ชันข้อมูลและวิธีการใช้งานที่ผมได้นำให้กับทางคุณลูกค้าได้ทราบไปนะครับ คุณลูกค้าสามารถส่งปัญหาต่างๆเหล่านี้มาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้และผมช่างอ้วนชวนรู้จะมาไขข้อสงสัยและตอบคำถามให้กับทางคุณลูกค้าได้ทราบทุกๆคำถามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ